ก็มีพระเสียงหล่อ พระอาจารย์เสียงหล่อ ท่านทำเสียงยังไง พูดว่า ล้อเลียนอาจารย์เสียงหล่อนะไม่ได้ล้อเลียนท่านนะ ล้อเลียนอาจารย์เสียงหล่อแล้วก็บอกว่าอาจารย์เสียงหล่อเนี่ย เสียงดีกว่าท่าน ท่านฟังดีๆนะ ไม่ได้บอกไม่ได้ล้อเลียนท่านนะแต่ไปล้อเลียนอาจารย์เสียงหล่อแล้วสรุปตอนท้ายบอกว่าอาจารย์ เสียงหล่อเนี่ย เสียงดีกว่าท่านนะ ท่านฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียด ว่าคนอื่นแต่โดนตัวเองนะ ไม่อยากจะพูดนะแต่ว่า บางทีมันก็จำเป็นต้องพูดไม่งั้นการที่จะมาโจมตีกันแล้วก็ข้อเท็จจริงถ้าเราไม่ได้ออกมาชี้แจงบ้างเลยเนี่ย มันก็จะโดนเรื่อยๆโดนทุกวันนิสิตเจอหน้ากันทุกวันก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์จัดทีเถอะ จัดทีเธอทำไมมาว่าอาจารย์ทั้งที่ในเรื่องที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงเลย